สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เรียมก็จะมากิน เป็ดดิบจ้ะทุกคนก็แบบว่ามีคนขอเยอะมากเลยว่า อยากให้เรียมลองกินเป็ดดิบซิว่ามันจะเป็นยังไงเรียมก็เลยอยากกินด้วยทุกคนว่าอยากรู้ว่ารสชาติของเป็ดมันเป็นยังไงนะคะ ทุกคนก็วันนี้มาแบบ แอบแบวมากดูหน้าตาดิปากขาวๆหัวโล้นๆนะคะ ทุกคนแล้วก็เนื้อแบบเนื้อคือแบบว่าขาวจั๊วะเลยจ้ะ เป็ดนี้ ซื้อมาจากแมคโครเลยจ้า มาจ้ะ มาแซ่บๆกันเลยจ้ะ วันนี้มาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดผักแก้มมีมาแค่นี้จ้ะ แต่ว่าจะกินได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะทุกคน ต้องลอง เออ ไป โอ้โห <laughs> มันผอมไปไหม <laughs> ทุกคน มันไม่เหมือนไก่เนาะ เพราะไก่แบบหยิกแล้วเนื้อมันออกเยอะใช่ปะ แต่นี่คือ เนื้อมันไม่มีเลยอะตรงตูดก็เหม็นขี้ไปนะ <laughs> เดี๋ยวค่อย อุ้ย เอาน่องได้ไหมอะ เออ เอาน่องดีกว่าเนาะ เอาน่องดีกว่าทุกคน น่องมันเยอะดิ อุ้ย นี่ คือแบบว่าทำไมเนื้อแดงจัง เงาว่าละเป็ดมันไม่เหมือนไก่เนาะ เนื้อมันจะค่อนข้างแบบว่า เดี๋ยวนะทุกคน ขอลอกหนังออกก่อน เออ มีก็ไม่ค่อยคมด้วยแฮะ แต่เนื้อข้างในคือแบบว่าขาวมาก เดี๋ยวขอดมรสชาติก่อน เออ มันก็ไม่ได้คาวตรงไหนนะ อาจจะถ้าผู้บอกว่าไม่คาวแต่ก็บอกว่ารสจมูกไม่มีรสชาติ มันมีความเหมือนกลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งเออ แล้วก็ยังไม่เคยกินนะทุกคน ลองกินครั้งแรก ไป ลุย จะน้ำลายแตกเลย ทุกคน กินเข้าไปแล้วแบบว่า เนื้อเป็ดมันค่อนข้างแบบว่า จะยุ่ยยุ่ย ไม่ได้เหนียวเหมือนไก่ น้องแอบแบลน่าอร่อยมากเลยอะ ได้เลยจ้ะได้ได้ ไปลองอีกสักตอนนึงเนาะมันยังคล่องใจ นี่จ้ะ เออจริงๆว่ะ มันไม่ได้มีความแบบว่า ทำไมเลยว่าเราเรียมเห็นเขาทำแล้วมัน เหมือนเรากินไม่ได้เพราะว่าเราไม่เคยกินใช่ไหมแต่พอเรียมมาได้กินเอง มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาชักชวนว่ามันเหม็นคาวนะอะไรเงี้ยเออไม่คาวแล้วทุกคน กินได้ค่ะทุกคนกินได้ แอมกับผักแพรวนะคะอันนี้คือผักแพรว นี่จ้ะ เนื้อมันโคตรนุ่มอ่ะอยากจะบอก แต่เราจะกินมากไม่ได้นะเพราะว่า ความอยากรู้อยากเห็นว่าการกินเป็ดดิบแล้วมันรสชาติเป็นยังไงเนาะ แต่เนี้ยรู้ละ ว่ากินได้ แต่กินไม่ได้หมดตัวเพราะว่ามันน่าจะอันตราย แล้วก็เลย ต้องกิน ลาบเป็ดจ้ะทุกคนกินเป็ดเป็นตัวไม่ไหว เอาจริงๆมันไม่ได้คาวหรอกแต่ว่าถ้าเราจะกินเยอะเกินไปอ่ะไอ้ห่าเราก็กลัวแบบว่าจะเป็นอะไรไงนี่เลยจ้ะ ซื้อเป็ดตัวนี้แถมลาบเป็ด แม่ค้าใจดีมากเลย แถม ซื้อเป็ดตัว แถมลาบเป็ดเอ๊ะแต่เมื่อกี้บอกว่าซื้อเป็ดมาจากแมคโครนี่นะ <laughs> แล้วก็เลยซื้อลาบเป็ดมาสำรองไว้เพราะกลัวว่าจะกินเป็ดดิบไม่ได้ แต่กินได้2คำก็โอเคอยู่ มาจ้ะ ลองลาบเป็ดจ้ะ อร่อย ไม่คาว กินกับผักแพรว ต้องกินข้าวเหนียวด้วยนะทุกคนนะ แต่ว่าเรียมยังไม่ได้กินข้าวเหนียวอ่ะ กินแค่แบบว่าความอยากรู้อยากเห็นว่ามันกินแล้วมันจะเป็นยังไงเพราะว่า อีกอย่างมีคนขอมามันก็เลยจัดให้เลยทุกคนเนาะ อย่าดราม่านะคะทุกคน เป็ดกับไก่มันของคู่กันไงเมื่อกี้เรากินไก่ไปแล้วใช่ไหมขาดเป็ดจ้ะ อันนี้คือแบบว่า ลาบเป็ดคือหอมเครื่องเทศมากโอ้โหสุดยอดอะ แอมผัก ยิ้มตลอดเลยยิ้มแบบปากยาวๆอะทุกคน <laughs> หน้าน้องแบบโคตรแอบแบ๊วล่ะ ยังถามแม่ค้าบอกว่า ลาบเป็ดมันจะเหม็นคาวไหมเขาบอกว่ารับประกันของป้าไม่คาวไม่จริงๆทุกคนไม่คาวจริง หอมมาก ผักแพรวน่าจะใช่ไหม หอมมากเลย ขาวมากเลยเป็ดตัวเนี้ย เป็ดมันเนื้ออร่อยกว่าไก่เนาะลาบแล้วอะเนื้อมันแน่นมากอะ ชอบจ้ะ อะไรที่แปลกๆเรากินครั้งแรกตลอดเลยจ้ะทุกคนแล้วพอกินครั้งแรกแล้วใช่ไหม มันมีความติดใจมันก็จะมีครั้งสองนะคะทุกคน แต่รอบนี้เป็ดก็น่าจะเอาครั้งแรกก่อนพอละ แล้วว่ามันมีกระดูกเยอะเกินไปอะ มันหัวมันตกลงมาเรื่อยแล้วนะ รู้ป่ะ หรือเปล่า อ่ะอยู่แค่นี้ เนื้อมันแบบว่า เหนียวแบบแน่นๆ ถึงจะเป็นลาบเป็ดแล้วก็กินไม่ได้เยอะหรอก เหมือนไม่เคยกินแล้วมัน ถ้าคนเคยกินเขาก็จะว่าอร่อยนะ แต่แรมคิดว่า ไม่ได้อร่อยมาก แต่แรมกินได้ แต่แรมพอละ พอ กินกินไปแล้วมันเป็นไงไม่รู้ทุกคนบอกไม่ถูก บางทีของอะไรมันอาจจะแบบอร่อยแหละ แต่บางทีคนเรานะ ถ้ามีแบบมีความนึกนิดเดียวอย่างเงี้ย มันก็จะแบบไม่ค่อยอร่อย ให้กินเป็ด กินไก่ดีกว่า แต่เมนูนี้ผ่านจ้ะทุกคน กินได้ แต่ไม่ถือกับอร่อย แรมก็อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่จ้า บ๊ายบาย